ไปพาน้องไปบ้านไปเร็วไป กลับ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  มาเด้อมาเด้อ ไปงี้งี้หาม ไปละไป อืมโชว์โชว์โชว์คุณน่ะโชว์โชว์ แหม ไปไปลูกไป หามไปไปแม่จะไปแล้วเนี่ยไป ไปเดี๋ยวไปบ้าน ไปขายของกันเร็วเร็วพ่อไปแล้วมั้ง พ่อพ่อไปร้านแล้วมั้งเนี่ยน่ะไปไปเร็วเร็ว มาเด้อมาเด้อมาเด้อแมวแมวเอ้ย เร็วเร็วรวมแมวรวมแมว รวมแมวรวมแมวมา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  ไปไปไป ไปทำไมไปทำไม อืมไปเร็ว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  ไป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  ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เจ้าถังถ่านนี่ช้ากว่าเขาถังถ่าน ไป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  มาแล้ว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 ไป มาแล้วเจ้าถังถ่านเจ้าแพะน้อย ไปกระทิงก็มามาหมดเลย มันขาดไอ้เจ้าถังทอง โอ้ย ไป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  ไปเร็ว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  ไปได้ไหมนี่ ว้า มันน่ารักตรงไหนเนี่ย น่ารักตรงไหนเนี่ยไปดื้อมาเนี่ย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  เนี่ยเนี่ยเอาไปดื้อมาด้วยเอาไปดื้อมาด้วยเอาไปดื้อมาด้วย เจ้าแพะน้อย อ่ะ แฟนเธอล่ะ
วันนี้เขา ขอพักผ่อนหนึ่งวัน
อ๋อ
ตักไปไม่แกงอ่ะวันนี้ไม่ได้มา
เขาไม่ได้มา
เอ้ยไม่ตักไปไม่ละเอาไว้ทำไม
จ้าเดี๋ยวตักไปก็ได้เดี๋ยวไม่งั้นก็ไปให้ไอ้เปิ้ลมัน โอ้ไม่ให้เหรอไอ้เปิ้ลอ่ะ นะ เนี่ยถ่านเราเอาออกมาแล้วเราจะ อ้าว ว้ายเจ้าแพะน้อยเจ้าแพะน้อยเจ้าแพะน้อย แพะน้อย เหมือนจริงๆเลยเหมือนแพะน้อย อะแพะน้อย มาละมาละมาละ เจ้ากระรอก เจ้ากระรอก มาแล้วจ้ากระรอกมาแล้วนะครับ กระรอกมาแล้วนะครับ อะดมที่ดมที่มีอะไรลูกมีอะไรแปลกปลอมมามั่ง อันนู้นเนี่ยไอ้นู่นไอ้ถังเงินไอ้ไม่มีหางอะนะไม่มีหางไม่มีหาง เจ้าแพะน้อย อ่า ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะจ๊ะ ที่เข้ามารับชมคลิปเด็กๆน่ารักน่ารักนะคะ ขอบคุณมากมายเลยจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ เนี่ยตัวเนี้ยตัวดื้อกว่าเขาที่สุดเลยเนี่ย ตัวหางานให้ยายทำตัวเนี้ย ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยจ้ะ